นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและพลเอกธราพงษ์มะละคำผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการโอนทรัพย์สินระบบจำหน่ายไฟฟ้าของกองทัพบกเป็นทรัพย์สินของ PEA การลงนามความร่วมมือดังกล่าวเพื่อให้การโอนระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมายสอดคล้องกับระเบียบกระทรวงการคลังโดยทรัพย์สินที่ PEA รับโอนได้แก่อุปกรณ์ติดตั้งในระบบจำหน่ายแรงสูง 22 กิโลโวลต์และ 33 กิโลโวลต์ระบบจำหน่ายแรงต่ำหม้อแปลงจำหน่ายแรงต่ำเมนชายคามิเตอร์ย่อยหลังมิเตอร์ประธานและระบบจำหน่ายไฟฟ้าต่างๆที่ PEA เป็นผู้สำรวจและปรับปรุงให้เป็นไปตามมาตรฐานเพื่อช่วยลดภาระการใช้งบประมาณของหน่วยทหารในด้านการซ่อมบำรุงซึ่งมีราคาสูงรวมไปถึงการบำรุงรักษาระบบการจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่ค่ายทหารทั่วประเทศอย่างมีประสิทธิภาพเป็นไปตามมาตรฐานมีเสถียรภาพและความปลอดภัยอันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการใช้ไฟฟ้าของหน่วยทหารกำลังพลและครอบครัวได้อย่างคุ้มค่าต่อไป